บักพริกในกล่องโฟมนะครับ
เนี่ยค่ะ สวยมากเลย
ตัวนี้มีหน่วยแล้วมาทางนี้
ใส่โอ้มีหน่วยแล้วบ่
เนี่ยดูค่ะ
ว่าเจ้าของสวนยังบ่ทันหูจะมีหน่วย
เป็นไง
โอ้นี่นี่นี่ครับออกหน่วยแล้วเด้อครับเด้อนี่
ใช่
ก็เห็นเดี๋ยวจังมือแล้วนี่
เห็นเออมันออกได้หลายมือแล้ว
อันนี้บักพริกหยวกเด้อครับ
พริกหยวกค่ะ
ค่ะอุ้ยทำไมดูดีจังเลย
ดูดูดูครับเด้อเด้อนะครับ
ทำไมทำเกษตรง่ายขนาดนี้คะ สวยๆก็ทำได้เนาะ
<laughs> ครับผม
นี่สวย
อันนั้นพริกยาว
อันนั้น อันนี้พริกยาวอันนี้จะเป็นพันอีก
ค่ะ
อันนี้นานไหมคะกี่วัน
พันหนึ่ง แมนแมนอุ้ยออกหน่วยแล้ว
อันนี้ลงกล่องวันที่อันนี้ลงกล่องวันที่สิบเจ็ด
เบิ่งเด้อครับเด้อ
วันที่สิบเจ็ด
นี่นี่เบิ่งนะครับเด้อนี่
อันนั้นอันนี้จะก่อนตัวนั้น
เอาเอาเอาอยู่สี่ให้ได้พี่
อันนี้ก็จะได้เดือนหนึ่งกับอันนี้ได้เดือนหนึ่งกับสิบสามมือ
<laughs> เบิ่ง เงาก็นิ้วเราพี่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 
ใบเขาเขียวมากเลยอ่ะ
ใช่
เบิ่งพี่พี่
ยาว
นี่อีกหน่วยหนึ่ง
นี่ค่ะถ้าเปรียบเทียบกันตัวนี้อยู่ในกล่อง
เข้าฝ่ามือแล้ว
ครับผม
กับตัวนั้นอยู่ในดินในกระถางอันนั้นคือรุ่นเดียวกันต้นกล้าเดียวกันเพาะวันเดียวกันอารมณ์เดียวกันเห็นบ่
นี่ เบิ่งเด้อพี่ขันเพิ่นออกหน่วยมาพร้อมกันนี่เนาะ เบิ่ง
โอ้ยนี่ทางนี้นี่
ค่ะต่างกันมากเลยนะคะ
ใช่
ทางนี้หลาย
ใส่เอาทั้งพี่กับมี่บ่
อันนั้นอันนั้นมันนั่น
ป้าดว่าท่านได้เคยยางมาเบิ่งเลยได้นี่
มีดอกมีลูกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าเฮาอยากให้มันงามๆเฮาต้องแบบเอาเอาหลักมาแล้วก็ซักเนาะแล้วก็ตั้งขึ้น
โอ้ บูเบิ่งเบิ่งเด้อครับเด้อหน่วย
ให้เขาตั้งใช่ไหมคะ
จังซี่นะใช่แล้วก็แล้วก็แล้วก็มัดมัดมัดต้นมันเนาะมัดต้นมัน
ลงข้างๆก็ได้
ค่ะ
แบบนี้นะให้มันขึ้น
ให้มันแบบว่าเหมือนกับเป็นขึงเขาตรงใช่ไหม
เพราะว่า
จ้า
ครับ
น้ำหนักคนจะหลาย
แมนเดี๋ยวมันสิล่มกว่านี้เพราะว่าหน่วยมันหลายเวลาหน่วยมันนี่มันก็จะดกไง
อ่า ครับ
โอ้ยดูสิดอกดกมากเลยดอกเขา
ถ้าดกแล้วก็เป็น
ป้า
<laughs> เบิ่งเบิ่งแล้วอุ้ย
ด วันจะไปจับเขา
เริ่มออกแล้ว เบิ่งเบิ่งนะครับ
อันนี้จะดกมาก
วันนี้เราบุก
ดกมากดกมาก
เลย ลำต้นอวบด้วยออกดอก
ได้จักมือแล้วนะเอ้ยพี่ชุดนี่
อันนี้อันนี้ได้เดือนหนึ่งกับสิบสามมือค่ะ
หนึ่งเดือนกับสิบสามวันนี้ยังยังพอท่านได้เติมน้ำเลยพี่ลองเปิดหากให้เบิ่งนะจักต้นนะเอ้ย
เนี่ยค่ะ
ฮะ
มากเลย
นี่นี่ เบิ่ง
อันนี้ในกล่องโฟมด้วยค่ะนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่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 
ดู
เบิ่งเบิ่ง
อืม
นี่นะครับ หากมักพริกนี่ครับจะเป็นจังซี่
แมน <laughs> เนี่ย
ไปดูชมรากเขาวะ
<laughs> น่า
โอ้โห
เป็นหน่วยแล้ว
โอ้
ค่ะนั่นเห็นบ่อันนั้นหน่วยใหญ่แล้ว
พี่พี่พี่ ตัวพี่กับน้อยใหญ่แล้วคือกัน โอ้มันหลักออกเนาะ
คือยังไม่ได้เติมน้ำเหรอ
เบิ่งนะครับเด้อบักพริกหยวก
จ้าปล่อยก่อน
ต้องซ้ำนะเนี่ย
แมนแมนครับพริกหยวกเบิ่งตัวนี้แห้งโดกแห้งเลยครับเด้อนี่
เกษตรของพี่ง่ายมากเลยเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> นี่นี่ครับ
ทั้งง่ายทั้งสะอาดทั้งแบบน่ากิน
อัน อันนี้โดกแห้งนะครับเด้อ ปลอดสารพร้อมนะครับนี่
ใบนี่คือเราเอาออกบ้างใช่ไหม
โอ้เบิ่ง
ใช่เราต้องเอาออกบ้าง
เพราะว่าเขาเขาใบเขาสวยมาก
เขาเริ่มเป็นลูก
ใช่ใบมันเยอะมากเลย
<coughs>
อืม
ต้นเขาโปร่ง
ครับ
ให้มันดกให้ใบให้ให้
ให้มันโดกเบิ่งนะครับเด้อ
ให้แดดมันถึงดอกมันสิได้
งามงามงาม
เดี๋ยวจะมามาแต่งใหม่อีกให้รอบให้มันดี
อืม
อันนี้ไม่ต้องรดน้ำใช่ไหมระวังก็ใส่แต่น้ำ
ๆไม่
แม่นครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราเติมแค่น้ำห้ามบ่ต้องลด
ใส่แต่ปุ๋ย
เราก็เติมแค่น้ำกับปุ๋ย
ไม่ต้องรดน้ำ
แล้วก็ไม่ต้องเติมปุ๋ยทุกรอบ หนึ่งครั้งเติมเติมปุ๋ย กับน้ำถ้ามันลดนะแล้วรอบต่อไปเราก็เติมแค่น้ำเปล่า
ค่ะ อย่างนี้
แต่
อ่าถ้าน้ำมันลด
ก็ตื่นสายได้สิคะพี่
โอ้ยตื่นตอนไหนก็ได้ <laughs>
ไม่แต่แต่ตั้งแต่ปลูกมาเนาะ เมื่อกี้บอกว่าหนึ่งเดือนกับ จังมือก็
กับสิบสามมือ
สิบสามหมื่นนี่คือพระท่านได้เติมยังเลยได้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้นเขายังเล็กเขายังกินน้ำน้อยอยู่ไง
อันนี้ก็คือพี่ใส่ตั้งแต่ต้นน้อยๆขนาดนี้เหรอ
ใช่
ใช่
โอ้
ก็ใส่ตั้งแต่ที่ที่ที่ลงเนาะพอพอเอามาลงปุ๊บจังซี่เราก็เอาใส่ถ้วยเพราะว่าอันนี้มันมันมันพอกับอย่างนะฟองน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ใส่ใส่ใน ใส่ในฟองน้ำแล้วก็มาใส่ถ้วยแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เอาน้ำใส่ก็หย่อนลงไว้ก็คือจบเลย
อ๋อหน้าที่เขาคือเราทำแค่นี้ให้เขาแค่นั้นเอง
ก็แค่นั้นเลยใช่
อย่างนี้ก็ไปเที่ยวได้สิคะ
<laughs> ได้ไปไหนก็ได้ <laughs> นี่นี่นี่ไงเห็นไหมอันนี้คือกำลังลงวันที่สิบเจ็ดนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังใส่ถ้วยนี่เห็นป่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย วันที่สิบเจ็ดจริงๆนี่
อ๋อ ก็ต้นเล็กนิดเดียวเองเนาะ
กำลัง ใช่ก็ต้นแค่นี้นี่
อืม
นี่แหละ ที่จะให้ดูนี่
น่าสนใจมากเลยเนาะ
เนี่ยนะอ่า
นี่นี่อันนี้คือกำลังใส่ถ้วยวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราไม่ต้อง
เองนะคะ
ไม่นานเอง
เติมรอบเดียวทีเดียวเลยเหรอหรือว่า
คือรอบแรก รอบแรกที่เขาลงนะคะเราก็เติมน้ำเ
พอ
อือฮึ
ติมปุ๋ยเติมน้ำเติมปุ๋ยเราก็ลงต้นต้นแบบนี้ไว้เรียบร้อยเสร็จสับ
ค่ะ
นับอีกหนึ่งเดือน
นับไปอีกหนึ่งเดือน
เนี่ยเลยครับพี่พี่เปิดเบื้องหนึ่งเดือนน้ำมันลดหลายไปสัปดาห์เอา
ค่ะ เนี่ย น้ำมันเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเขาเปิดเองนะคะ
น้ำมันขนาดไหน
นับไปอีกหนึ่งเดือนเรา
เปิดเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็น
ค่อยเติมใช่ไหม
เนี่ย
แบบนี้นี่เห็นป่ะนี่
หนึ่งเดือนน้ำลดไปแค่นี้เอง
ว้าว
อ่าน้ำมันลดแค่นี้เอง
ค่ะ
ถ้าเราจะเติม
อ่า
อ๋อ
เราก็เติม
ครับ
ค่ะ
อืมหมายถึงปุ๋ย
ไม่ปุ๋ยไม่ต้องเติม
เติมแต่น้ำอย่างเดียว
เติมน้ำไปก่อน
เติมแต่น้ำไปก่อน
ค่ะอย่าฝ่าเติมปุ๋ย
ถ้ามันลดไปอีกรอบค่อยเติมปุ๋ย
แสดงว่าไม่ได้เปลืองอะไรเลยเนาะ
อ่า
กับน้ำทีนี้
อ๋อรอบที่สอง
ค่ะ รอบที่สองแล้วเราค่อยเติมปุ๋ยแต่ว่าการเติมปุ๋ยรอบแรกเราจะเติมหนึ่งถ้วยตวง
ใช่
ค่ะ
แบบเต็มถ้วยใช่ไหม
ไฟมันจะมีสูง
แต่รอบต่อไปเราไม่ต้องเติมเต็ม เราเติมลดลงมาแค่ครึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แค่หล่อเลี้ยงให้เผื่อนไปเลี้ยงดอก
ค่ะครึ่งถ้วย
ใช่ครับ
เลี้ยง
จากปกติ
ตามตามระดับน้ำอ่ะพี่
จ้า จับ อ่า
ค่ะ
ตามระดับน้ำถ้าน้ำลดไปครึ่งกล่องก็เติมครึ่งครึ่งถ้วย
อ่า
อ๋อ
ถ้าเป็นกล่องกุ้งนะ
อ๋อจ้ะถ้าเป็น
อันนี้มันไม่ใช่กล่องกุ้งไง
อันนี้มันกล่องใหญ่
ถ้าเป็น รุ่นนี้ใช่ไหม
กล่องใหญ่ใช่ครับ ไม่ไม่ถ้าถ้าจะปลูกก็ใช้กล่องกุ้งได้เลยครับ
จ้ะ
อืมกล่องกุ้งได้เลย
อันนี้กล่องมันเหลือ
อ๋ออันนี้เราทดลองก่อน
อู้พี่นี่เห็น
ก็แล้วแต่เราเลย
พี่เห็นต้นนี้ได้ยังนี่
เห็นแล้ว
นี่บ่
ก็ตัวนี้แหละที่โอ้
บ่
ไม่คนละต้น
ตัวนี้เมื่อกี้
นี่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 เห็นบ่นี่
ตัวนี้ให้เออ
เบิ่งทีละอาญะเลยนะ
อันเนี้ยอุญอุญะ
อุญะอุญุ
<laughs> ดกมาก
<laughs> พี่เบิ้งพี่เบิ้งพี่เบิ้งดอกดอกที่กำลังเตรียมออกอีกเห็นว่านั่น
อ่า
เบิ้งเบิ้ง
คือจิบ่ฮู้จักเขาเนาะ
เนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> บอกค่ะมันก็มีความสุขจังสี่แหละอยู่ในป่า
เอาบ่เป็นมีความสุขมากเลยบ่มีเครียด
ครับผม อันนี้อันนี้ทดลองนะครับ
ค่ะ
ทดลองมาสองปีแล้วแหละปลูกไปแล้วรอบแรก นะครับตอนนั้นเจอเจอเพี้ย
อันนั้นมันเป็น
แต่พริกเนี่ยสามารถที่จะตัดกิ่งถ้าปลูกในกล่องโฟมตัดกิ่งแล้วเขาจะงอกใหม่ได้
แมนตัดแต่งสาว
ถ้าเราเจอเพี้ยนะ คือตัดต้นออกหมดเลยแล้วเขาจะออกมาใหม่ได้
ค่ะแต่งสาว เราสามารถแต่งสาวได้
อืม อืม
อืม
มันก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ
ครับ แล้วต้นอยู่ได้ทนอยู่ได้นานมากครับ
ค่ะ
อยู่ได้ตอนนั้นผมนับได้หกเจ็ดเดือนครับ
โอ้เยอะ
อันอันนั้น
ครับผม
อันนั้นเราลงพริกอัมพวา
ขนาดพริกอัมพวานะ
พริกพริกสามเดือนพริกอัมพวาที่เขาปลูกในดินอ่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อุ้ยหน่วยมันแบบดกมากเลย
ทีนี้พี่ไม่ต้องหงุดหงิดเรื่องไอ้หญ้าเยอะเลยเนาะ
<laughs>
ไม่ไม่
บอ
ไม่ต้องแบบหนักใจหญ้าขึ้น
ไม่ ไม่
สบาย
นู่นนี่เลย
แมนแมน
สบายใจ
<laughs> บ่ต้องซีเรียสค่ะตัวนั้นนั้น
<laughs> สบายใจ
พี่ว่าเราไปดูเรื่องอื่นกัน
<laughs> ใช่ใช่ครับนุ่น
นะขอเดินชม
อุ้ยดอก
ได้เลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
นะดอก
ถ่ายเอาดอก
<laughs>
ไหนใช้ดอกมันงามบ่นี่
ว่าแม่นดอกพริกได้นี่
ดอก
บอกคือดอกมะลิเนาะ
ดอกมันใหญ่ไง
เออ ดอกมันใหญ่
ต้นมันอวบนะ
เออ
ต้นมันสมบูรณ์มันดอกมันก็เลย
ครับ
ต้นอวบด้วยนะคะ
สวย
ครับผม
เนี่ย ใบก็
อ่า
นี่นี่เห็นว่านี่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 
แข็งแรง
เออ นี่นี่อุ้ยคือดอกมะลิเลยเนาะ
เห็นปะเหมือนดอกมะลิเลยเพราะว่าใบเพิ่นสมบูรณ์
ครับผม เออ
ดอกต้นเพิ่นสมบูรณ์ ดอกเพิ่นก็จะสวย
ครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ